วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตะอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี วะกาลอัลลอฮุซุบฮานะ ความเมตตาความกรุณาปราณีจาก พระผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่านคณาจารย์ตลอดจน นักศึกษาชมรมนักศึกษาหมอลับทุกท่าน อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริงเรานั้นเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์และแน่แท้เราต้องกลับคืนสู่พระองค์ ครับวันนี้ก็มีไมยิตะห์หนึ่งท่าน นะครับ ซึ่งยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ ผมไม่ได้ฟังประกาศวันนี้ ซุโบฮ์ขาดบอกกันตรงๆหลับเพลียแข่งบอลเมื่อวาน ตื่นมาซุโบฮ์หมด <laughs> เลยไม่ได้ยินประกาศจากมัสยิด มารู้ตอนเช้าก็โทรมานะครับ ก็ให้พวกเรานั้นสำนึกในเรื่องของความตายกันให้มากนะครับ ตเตรียมเสบียงกันไว้ให้ดีนะครับ เมื่อมีเสบียงอามันที่ซอและนะครับ ก็เก็บรักษากันให้ดี พยายามอย่าแจกจ่ายไปให้ใครอามันของเรา นะคำว่าแจกจ่ายในที่นี้ก็คือ ไม่ใช่เอาอามันความดีของเราไปพูดในเรื่องที่ไร้สาระนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ พูดถึงเรื่องบุคคลที่3นะครับ หรือบุคคลอื่นนะครับ ขอกันเลย รวมทั้งตัวผมเป็นประการสำคัญ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวันนู้นนะครับ อัลลอฮฺตะอาลานำพวกเรานั้นไปขึ้นตาชั่งมีดานตาชั่งของเรานะครับ มันก็ จะมีผลออกมากับอามันอิบาดะห์คุณงามความดีของเรา ว่าความดีของเรานั้นถ่ายเทไปอยู่ให้คนอื่น และเอาความที่ไม่ดีของเขามาอยู่ที่เรา เพราะนั้นอามันที่ดีของเราก็ จะถูกยกไปที่คนอื่นด้วยกับอะไรครับ ลีซานลิ้นของเรานะครับ พยายามรักษาลิ้นของเรา ปกป้องไว้ให้ดีนะครับ ลิ้นหัวใจอันดับหนึ่งนะครับ หัวใจและก็ลิ้นของเรารักษากันไว้ให้ดี รวมทั้งตัวผมเป็นประการสำคัญนะครับ ก็วันนี้เรายังอยู่ในเดือนของซุลกอดะห์ ซุลนะ อ้าวซุลฮิจญะห์แสดงว่าพวกเราจำได้ ผมแกล้งพูดผิดหน่อยเดียว ลองภูมิเนี่ยแสดงว่าพวกเรานั้นสนใจเรื่องราวศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์ติดตามกันอยู่ประจำนะครับ ก็เรามี ไลน์กลุ่มของเราก็แต่ละคนก็ส่งข้อความในเรื่องของ คุณงามความดีจะเป็นหะดีษของท่านนบีหรือ พระวจนะของท่านศาสดาและก็ธรรมโอวาทของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์มาดูกัน เราก็นำไปปฏิบัติได้นะครับ เตือนตัวเองกันได้ นะครับ กรุณาใครมีเรื่องดีๆก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรา ผมอยากจะเชิญชวนคนที่ มีโทรศัพท์มือถือที่ทันสมัยคนเก่าๆก็อาศัยข้างๆแล้วกันนะ ดูตรงนั้นทุกคนแต่ละคนส่งมาเป็นเรื่องของคุณงามความดีทั้งนั้นเป็นการเผยแพร่กันทั้งนั้นเลยนะครับ ครับในเดือนนี้เดือนซุลกอดะห์นี้โดยปกติแล้วนะครับเราจะสอนเรื่องของ ซุลฮิจญะห์ เราจะสอนเรื่องของหลักอากีดะห์ซึ่งเป็นหลักสำคัญที่สุดนะครับซึ่งศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่ท่านอยู่ที่ มหานครมักกะห์นะครับท่านก็พูดเรื่องเกี่ยวกับอัลลอฮ์ตาลา องค์เดียวนะครับเรื่องสิฟัตเดียวก่อนยังไม่ได้เรื่องพูดเรื่อง อื่นๆหุกกลมอื่นยังไม่ได้พูดเรื่องให้คนศรัทธาต่ออัลลอฮ์นะครับเป็นเวลาถึงกี่ปี อยู่ที่มักกะห์กี่ปีเผยแพร่ ทวนกันหน่อยจ้า กี่ปีครับ แล้วย้ายไปอยู่ที่นครมะดีนะห์กี่ปี แล้วบางคนมี10ทางนู้น13 ปีที่นครมักกะห์นะครับให้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์องค์เดียวนะครับก่อนที่ท่านจะฮิจเราะห์ หรืออพยพจากมหานครมักกะห์ไปสู่มหานคร มะดีนะห์อันมุนาวะเราะห์นะครับ ก็ให้พวกเรานั้น ได้ตระหนักถึงความ มีอยู่จริงศรัทธาเอียติกอดยึดมั่นให้มั่นคงนะครับอย่าสั่นไหวอย่าสั่นคลอนในเรื่อง ของการมีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมไม่เป็นห่วงพวกเราเพราะว่าคนตรงนี้มันน่าจะสุกงอมในเรื่องของการยึดมั่นแต่ความไขว้เขวในเรื่องราวปัจจุบันมันมีขึ้นมาเยอะนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นนะครับอาทิตย์นี้เรียนนะเพราะอีตรงวันศุกร์ใช่ไหมเนี่ย วันอาทิตย์เราก็เรียนตามปกติอาจารย์วีดีนฮะยียะฮยา กับอาจารย์มูฮัมหมัดแสงสว่าง นะครับอาทิตย์ต่อไปก็ อาจารย์มามุดจะจนกระทั่งเดือน ซุลฮิจญะห์หมดหลังจากนั้นท่านก็มาพบกับเราตลอดละเดือนละครั้งในเรื่องของอากีดะห์เพราะว่าอาจารย์บังกำชับผมตลอดว่าหลักอากีดะห์ต้องมีทุกแทบจะทุกอาทิตย์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับได้รับการตอบรับจากอาจารย์ ฮาฟิดความจริงผมติดต่อไปแล้วบอกว่าบังรุกฝากมาอัฟนักเรียนด้วย เพราะว่าเขากับด็อกเตอร์ทั้งคู่วันนี้สอนอยู่ที่นครศรีธรรมราช เราจะสลับ ใช่ อาจารย์มามุดอาทิตย์หน้าอาจารย์ฮาฟิซอาทิตย์นู้นผมขึ้นบอร์ดไว้แล้วอาจารย์เดริสด็อกเตอร์ซอบรี